นี่ดีกว่าครับสินเชื่อธนาคารออมสินธนาคารของประชาชนธนาคารของรัฐ สินเชื่อ GSB SME เต็มสุขเต็ม10ครับนี่ดีที่สุดคุณสมบัติ SME ทุกกลุ่มกิจการเลยขอให้เป็น SME อะ SME ก็คือวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเขามีรายละเอียดอยู่นะว่าขนาดกลางยังไงขนาดย่อมยังไงก็ไปดูนะฮะทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลก็คือจะจดเป็นบริษัทหรือไม่จดเป็นส่วนตัวก็ได้ วงเงินสูงสุด10 ล้านบาท โอ้โห เขาถึงบอกไงเต็ม10นี่เต็มสุขเต็ม10เลย10 ล้านบาทและปลอดชำระเงินต้น2 ปีด้วย ผ่อนนาน10 ปีโอ้โหหลักประกันง่ายๆเลยครับสมุดเงินฝากออมสิน สลากออมสินพิเศษ พันธบัตร โฉนดที่ดินอาคารคอนโด หรือ จะให้บสยเนี่ยมาค้ำก็ได้แต่ถ้าบสยมาค้ำเนี่ยค้ำได้ไม่เกิน5 ล้านบาท กู้ได้จนถึง30 ธันวาคม 65นะครับ หรือ ใครสงสัย แม่เงินกู้ตัวนี้หรือเงินกู้อื่น ปัจจุบันเนี่ยธนาคารออมสินเนี่ยเขามีเงินกู้หลายตัวเลยนะใครสงสัยใครสนใจจะกู้แบบไหนนะครับและได้ดอกเบี้ยถูกเพราะเป็นธนาคารออมสินธนาคารของประชาชนธนาคารของรัฐรัฐบาลเป็นประกันนี่แหละครับก็ call center 1115 ได้เลย